พบกับแนนอีกแล้วนะคะ พบกับแนนพบกับชุดแต่งจัดเต็มค่ะ วันนี้แนนอยู่กับเจ้าตัว EVEREST TREND นะคะ ราคาเจ้าตัวอยู่ที่ 1,397,000 บาทนะคะ เดี๋ยวแนนจะพามาชมนะคะ ในงานของเรานะคะ ราคาพิเศษเลยคันนี้นะคะ เหลือ 1,249,000 บาทนะคะ ไปชมว่าคันนี้นะคะ ที่โชว์ภายในงานนะคะ แต่งอะไรไว้บ้างนะคะ อย่างแรกเลยก็จะเป็นกระจังหน้านะคะของ Ford เหมือนกันนะคะ มีไฟ LED ข้างหน้าด้วยนะคะ ให้ดูเป็นมิติใหม่นะคะ แห่งการแบบดุดันมากยิ่งขึ้นนะคะ มาพร้อมกับตรงนี้นะคะ ก็จะเป็น wrap สี ดำนะคะ สีออกเป็นเหมือนคล้ายๆลมควันนะคะ เป็นสีดำค่ะ ตรงตาโลโก้ของฟอร์ดด้วยนะคะ แล้วก็มาในไฟนะคะ ก็จะเป็นไฟ light bar เลยนะคะ คันนี้จะเป็นสีเหลืองนะคะ พร้อมกับแต่งชุดวายนะคะ รอบคันเลยนะคะคันนี้ค่ะ มาพร้อมกับขีบสีเหลืองๆแบบนี้นะคะ สีคันนี้นะคะก็จะเป็นสี เทานะคะ เทาแลมโบนะคะ แต่เป็นสีด้านนะคะ ไม่ใช่สีเงานะคะค่ะ มาในส่วนของด้านข้างของเรานะคะอ้อยังขัดตรงนี้นะคะ ก็จะเป็น wrap โคมดำเหมือนกันนะคะ ในส่วนของไฟหน้านะคะค่ะ มาในส่วนด้านข้างของเรานะคะ ด้านข้างของเราก็จะเป็นแม็กนะคะแม็กเวฟค่ะก้านวายนะคะคันนี้จะเป็นสีแม็กนะคะ จะเป็นสีดำเงานะคะ มาคู่กับยางโตโยไทนะคะ RT นะคะ ขนาดยางอยู่ที่ 265 50 R20 เลยนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับเบรกนะคะแมมโบค่ะ สีเหลืองเลยนะคะ เบรกนะคะ สีเหลืองคันนี้นะคะ มาพร้อมจานนะคะ ค่ะข้างหน้าน่าจะประมาณ 400 นะคะ พร้อมโหลดนะคะโช้ค Profender นะคะ สีแดงนะคะ ลง 2 นิ้วเลยค่ะ มาด้านข้างของเรานะคะ ก็ในส่วนของตรงนี้ก็เป็นไฟ light bar เหมือนกันนะคะ ที่ลูกค้าอยากได้เพิ่มหรือมาโชว์ในงานนะคะ แล้วก็จะเป็น ขีบ บาร์ขีบหลังคานะคะ จะเป็นไฟนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นสีส้มเหมือนกันเลยนะคะ มาในส่วนของข้างล่างของเราก็จะเป็นสติกเกอร์ด้านข้างนะคะ สามารถออกแบบลวดลายได้เลยนะคะคันนี้ก็จะเป็นสีดำเงานะคะ แล้วก็ซุ้มล้อนะคะของเขาก็จะเป็นสีดำเงานะคะ ต่อไปนะคะก็ลูกค้านะคะก็ดูนะคะรถอยู่ก็เราก็ยัง present ไม่ได้รอบคันนะคะ เดี๋ยวเราจะพามาดูด้านข้างฝั่งนี้ของเรานะคะ ก็มาในส่วนของด้านหลังนะคะ ด้านหลังของเรานะคะ ก็จะเป็นในส่วนซุ้มล้อนะคะดำเงานะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัวใหม่นะคะ มีพร้อม AdBlue เลย น้ำยา AdBlue นะคะ แล้วก็ฝาถังน้ำมันนะคะ ไปชมภายในของเราเพิ่มเติมนะคะ ภายในข้างหลังเบาะแถว2นะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ ตอนนี้ลูกค้าก็ดูรถอยู่นะคะ เราก็สามารถเราไม่สามารถ request อะไรได้เยอะแยะเลยนะคะ ค่ะ มาในส่วนของข้างหลังของเรานะคะ ก็จะมี กันชนท้ายนะคะ ก็จะเป็นของชุดวายเช่นเดียวกันเลยนะคะกันชนท้ายตัวนี้นะคะ แล้วก็ มาพร้อมกับ ข้างหลังคานะคะ ก็จะเป็นสีดำเงานะคะ แล้วก็คาดท้ายนะคะ คาดท้ายของเรานะคะ ก็จะเป็นแบบ ตัวนี้นะคะ เป็นสีดำเงาเช่นเดียวกันเลยนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นในส่วนของไฟนะคะคาเย็นนะคะที่เป็นสีแดงนะคะ ที่เพิ่มเติมเข้ามา แล้วก็ไฟท้าย จะแรปโคมดำด้วยนะคะ ลูกค้าสามารถชมรอบคันได้เลยนะคะคันนี้ เป็นไงบ้างคะกับชุดแต่งที่แนนพาชมรอบคันนะคะ ของเจ้า Everest 10 คันนี้นะคะ ถ้าลูกค้าคนไหนนะคะ สนใจโปรโมชั่นดีๆ เด็ด ๆ นะคะ ตามนี้เลยนะคะ ราคา 1,249,000 บาทนะคะ เข้ามาพบกับแนนได้ที่โชว์รูม Ford RMA สาขากะเราพึกนะคะ หรือโทรตามเบอร์นี้เลย 065-990-9080 ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ